อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้อง วันนี้สายเขียวเกษตรจริงจังเรา พามาอยู่ที่การปลูกป่าเหมือนเดิมพี่น้องปลูกต้นไม้ปลูก ผลไม้พี่น้องชีวิตพอเพียง นี่มะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ อันนี้พันธุ์ฮอลแลนด์พี่น้องผมซื้อเมล็ดมา สองหนึ่งแล้วก็มาเพาะเพาะขึ้นมาพุ่งกับตอนกิ่งพี่น้องนี่ ตอนกิ่งตอนกิ่งไม่ยากนะ ฤดูนี้ตอนง่ายเป็นง่ายนะพี่น้อง ผมไอ้นี่ เดี๋ยว ผมอยากให้ดูที่ออกรากแล้วนี่พี่น้องนี่ นี่ออกรากแล้วพี่น้องนี่ นี่ นี่ใช่ปะ รากมาแล้วคร่าวๆเนี่ย นี่ รากออกเลยพี่น้องใช้เวลาประมาณไม่กี่สัปดาห์สามสี่สัปดาห์เนี่ย นี่ ตึง นี่รากมาเลยพี่น้อง นี่ผมตัดน้ำเลี้ยงนี่ตัดน้ำเลี้ยง ตัดน้ำเลี้ยง ตัดน้ำเลี้ยงเนี่ยฟันไว้แต่อีตรงเนี้ยผมเอาพลาสติกยัดพี่น้องผมผ่าผ่าต้นเลย ผมผ่าปาดเข้าไป ปาดเนื้อเข้าไปเนี่ยด้านบนนะด้านบนเนี่ย ในในต้มนะพี่น้องผมปาดเนื้อเข้าไปฟึบ สามส่วนสี่ แล้วก็เอาเอาพลาสติกกันไว้กันแพ้ไว้ แล้วก็ห่อตุ้มแล้วก็ควันตรงนี้นี่ สามสี่สัปดาห์พี่น้องตอนกิ่งเนี่ยมันจะมีลูกตั้งแต่เตี้ยๆเลยนี่มันพร้อมจะมีมันพร้อมจะติดลูกเลย มะละกอก็จะมีเพศผู้เพศเมียเพศกระเทยพี่น้อง คล้ายๆกัญชาเลยกัญชามีเพศผู้เพศเมียเพศกระเทย แต่ว่ามะละกอเนี่ยใช้เพศกระเทย ต้องการเพศกระเทยสมบูรณ์เพศ แต่เพศแต่กัญชาเนี่ยเราต้องการเพศเมีย ที่จะเอาช่อนะ อันนี้ส้ม อันนี้เอาเพศ อ่าเพศกระเทยสมบูรณ์เพศ ออกรากเลยพี่น้องนี่ เดี๋ยวผมรอให้รากเยอะกว่านี้อีกนิดนึง เพื่อที่ว่าจะให้มันเกาะดินเวลาเอาทุ่งออกนะถ้ารากมันน้อยนะพี่น้องปัญหาคือว่าดินมันค่อยจะล่นไงพลุดพลุดเงี้ย เราแกะแกะทุ่งอะ แต่ว่าถ้ารากมันเยอะเนี่ยแกะทุ่งอะรากมันจะพยุงดินไว้ นี่มะละกอ ออกรากแหละ พร้อมจะมีลูกเลยเอาไปปลูกก็เอาไปปลูกอีกเดือนหนึ่งก็ มีลูกแหละเห็นลูกแหละ แล้วก็เลี้ยงลูก ไปตามสายพันธุ์ จะได้เป็นมะละกอต้นเตี้ยเลยพี่น้อง ไม่เกี่ยวกับสายพันธุ์เลยเราคัดมาแล้วเราตอน แต่การจะมีลูกมีพ้นเนี่ยมันต้องได้แสงเลยนะพี่น้องต้องได้อาหารมาเลี้ยงลูกแล้วก็ต้องได้แสงแดด เพื่อปรุงอาหาร ฮะ นี่นี่พวกมาตอนมันวิธีเดียวกันไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่ เดี๋ยวผมพาไปดูที่ลงดินไว้ นี่พี่น้อง อันนี้เป็นพันธุ์ไม่ใช่ฮอลแลนด์นะอันนี้เป็นพันธุ์สีแดงพี่น้องกินเนื้อ เนื้อสีแดง เลดอะไรสักอย่าง นี่ ลงดินไว้ประมาณสัก โอ้โห สองสามสัปดาห์นะ สองสัปดาห์สองสามสัปดาห์นี่รากนี่พี่น้อง ผมจะลงนอนๆนะต้นต้นนอนๆหน่อย เพื่อที่ว่า มันจะได้อั้นตรงโคนไงตรงโคนมันจะอ้วน จะได้อ้วนตรงโคนแล้วก็ ไม่ทุ่งเร็วไงถ้าตั้งตรงมันจะทุ่งเร็วเลยอันนี้มันเวลาเลี้ยงโคนก่อนยอดมันจะไม่ไปยังไม่ไปให้โคนมันใหญ่แล้วยอดมันค่อยไป เพื่อที่ว่าจะพยุงตัวไม่ให้ล้มไง นี่พี่น้องแต่ว่าถ้ามันติดลูกนี่เดี๋ยวมันต้องล้มแน่นอน นี่ก็ยังไม่ติดลูก <laughs> นี่ก็ตอนตอนเหมือนกันนะนี่ ถ้ามันจะติดลูกก็ใบมันต้องยาวก่อนพี่น้องต้องยาวใบต้องยาวเป็นแบบ ใบต้องยาว นี่ยังใบลูกเจี๊ยบอยู่ยังเป็นลูกเจี๊ยบอยู่พี่น้อง ใบมันก้านใบต้องยาวเลยเพื่อมันจะได้เลี้ยงลูกได้พี่น้อง ไอใบเล็กๆนี่ยังนี่มันอับแท่ง ค่อนข้างอับแท่งอับอากาศด้วย ตรงทางมันต้องการแท่งนะพี่น้อง ถ้าอยากให้มันมีดอกมีมีพ่นที่ดี แท่งนี่คือตัวตัวการสำคัญเลย อืมมะละกอ ผมลงไว้สองต้น นี่ต้น เฮ้ยไก่ปลา นี่ต้น อันนี้ก็ลงนอนๆเหมือนกันแต่ต้นเนี้ยรากน้อยไงผมผมตอนผมชำ ไม่ต้องตกใจ นี่พี่น้อง รากมะละกอนี่รากเน่าง่าย รากมันจะแฉะง่ายเน่าง่ายนะ ฤดูฝนนี่ก็ต้องจัดการระบายน้ำออกให้ดีอย่าให้น้ำข้างท่วมถ้าน้ำข้างท่วมเนี่ย รากมันจะเน่าง่าย ผมก็ยาเยอะหน่อยไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าไม่ได้ตัดยาเลย แวกๆอ่ะพี่น้อง ยาเดี๋ยวมันก็ย่อย ถ้าตัดยายิ่งดีมันยิ่งย่อยเร็ว เฮ้ การขยายพันธุ์นี่ก็ จำเป็นนะพี่น้อง เพราะว่า บางอย่างนะเราได้เมล็ดพันธุ์นะแพงพี่น้อง ไอ้เมล็ดพันธุ์แพงๆไอ้ผลผลิตสูงๆไอ้ที่เขาทำมาเราต้องหัดขยายให้เป็นเพราะว่า อ่าเราจะได้ ไม่ต้องซื้อเม็ดพันธุ์แพงๆไงหลายๆอย่างเลยเม็ดพันธุ์แพงมากเลย ถ้าขยายจากเมล็ดเนี่ยสมมติผมเอาต้นเนี่ย เอาเมล็ดมาเพาะมาปลูกอะไม่เหมือนนะพี่น้องมัน หลายๆอย่างเลย คือเราต้องตอนกิ่งปักชำเสียบยอด อะไรประมาณเนี้ยประมาณเอาเอาต้นจากมันนะให้มันมีลูกคือต้นมันเดิมมันเลย จะกลายเป็นต้นเดิมมันเลยพี่น้องอันนี้คือการขยายพันธุ์ที่ที่ นิ่ง แต่ถ้าเอาเมล็ดนะบางบางพืชบางอย่างอะ ไม่นิ่งพี่น้อง คือว่า เราเอาเม็ดปลูกก็ไม่เหมือน ยังมะละกอนี่ยากเลยที่จะได้เหมือนแม่มันนะถ้าใช้เม็ดปลูก นี่ มันนี่ก็โอ้โหดูรกๆหน่อยแต่ว่าผมก็ เก็บไว้พี่น้องไม่ได้ไม่ได้ทากทิ้งไม่ได้อะไรเดี๋ยวเอายอดไปปัก ไปทำร่องให้มัน มันญี่ปุ่น ปลูกมันญี่ปุ่นนี่ก็ไม่ยากเลยพี่น้องเอายอดมันไปทิ้มนั่นเนี่ยนะ ยอดมันอันนี้สีม่วงพี่น้อง เนื้อสีม่วง เอายอดไปทิ้ม แต่ต้องทำร่องให้มันนะพี่น้องมันจะได้แตกหัวถ้าฟังไว้เรียบๆเงี้ยมันก็ยากที่จะมีหัว และการขุดนะเวลาขุดแล้วนะขุดมาลองแล้วเดี๋ยวแมงมันจะกินเลยพี่น้องแมงมันจะกินเร็ว มันมันญี่ปุ่น อันนี้ผมขุดไปแล้วทิ้ง ขุดกินไปแล้วรอบ ก็ ปล่อยไว้อีลุงตุงนังมันเนี่ย ไม่รู้จะมีหัวให้กินได้อีกเปล่าแต่ก็ไม่แน่นอนนะพี่น้องอาจจะได้กินเดี๋ยวลองรอดู อย่างห้าที่ปลูกไม่ไม่ได้เลย นี่กอไผ่พี่น้องไผ่ว่านนี่ผมก็เอาตัดมาชำ เฮ้ ปักชำขยายพันธุ์หัดขยายพันธุ์พี่น้อง นี่ ส่วนนี้ก็พืชเศรษฐกิจของพวกเอง กัญชลี นี่ปักชำเหมือนกัน เพราะว่ามันจะได้ไส้พันธุ์ที่เป๊ะเลย นี่การปักชำการตอนกิ่ง ข้องที่ตอนกิ่งยังผลไม้นะพี่น้องถ้าตอนกิ่งเนี่ยจะมีมีลูกเร็วกว่าเสียบยอดนะที่ผมทดลองนะ เสียบยอดนี่ใช้เวลานานพี่น้อง นานบางที่นานแล้วบางยังไม่ออกเลย ไอ้ที่ตอนกิ่งอะ ออกแล้วส้มโอเนี่ยสองปีกว่าออกออกแล้วพี่น้อง สองปีกว่าส้มโอนะ แต่ถ้าเสียบยอดดิสี่ปียังไม่มีลูกสามปีกว่ายังไม่มีลูกเลย นี่พี่น้องแล้วนี่ ตอนกิ่งสะเดาผมตอนกิ่งสะเดาแล้วก็มันลงเลย ไม่รู้จะรอดเปล่า กิ่งตอนสะเดาถ้ารอดก็ work ถือว่าเป็นไม้ขุดหลอม อาใส ใสดีเลยนี่ พี่น้อง ปลูกป่าเป้าหมายคือการปลูกป่าแต่ว่า ผลไม้รากไม้อะไรกัญชงกัญชาอะไรอะไรเงี้ยนะ คือระหว่างทางพี่น้อง ใครชอบอะไรก็ปลูกไปเพื่อที่ว่า อ่าเราได้มีข้องผลิตภัณฑ์ค่ายอย่างพี่น้อง ผมนะผมแชร์ไปให้ฟัง ผมก็ปลูก ทำด้านพืชเศรษฐกิจของผมแล้วก็ปลูกป่าไปด้วย เพื่อที่ว่าจะมีรายได้เข้ามาจุนเจือ แต่ว่าถ้าปลูกป่าอย่างเดียว ปีแรกมันไม่ได้มันยังไม่มีอะไรไงพี่น้อง คือว่าพื้นที่ยังโล่งกว้างให้ยากขึ้นไงเราก็ควรจะปลูก ปลูกอ่าเสริมมีสิ่งที่เราเสริม ที่ได้ระยะแรกไปก่อนผ่านผลสัก ปีแรกไปให้ได้ก่อน ต้องสร้างสินค้ามาให้เร็วที่สุดพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเราจะทำเป็นอาชีพเลยนะแบบออกงานช่วงนี้ตกงานเยอะ ปลดพนักงานเยอะเศรษฐกิจไม่ดีพี่น้อง อ่าการค้าขายอะไรลำบากก็เขาก็ปลดพนักงาน นี่ ถ้าเกิดเราโดนปลดนะพี่น้องโอ้โห ดีใจเลย ถ้ามีที่ดินอยู่แล้วนะ นี่มาทำเกษตรก็เป็นเป็นทางเลือกที่สบายใจพี่น้องส่วนจะรวยไม่รวยนะอยู่ที่เราอยู่ที่เราว่าเราจะ มีไอเดียหาเงินจากมันได้มากน้อยแค่ไหน การปลูกป่า จะได้มีรายได้ ต้องสร้างผลิตภัณฑ์กล้วยก็เร็วพี่น้อง พวกปลูกกล้วยเนี่ยเนี่ยเป็นดงกล้วยนะพี่น้อง เอากลับไปให้ดูหน่อยเนี่ยดงกล้วย กินได้ กล้วยเนี่ย หน่อขายได้พี่น้อง หน่อละสิบบาทสิบห้าบาทเนี่ย ฤดูนี้ไม่รู้เท่าไหร่ แต่ผมเคยขายหน่อละสิบบาท หลายปีมาแล้ว ตอนหลังเลยก็ไม่ได้ค่อยได้ขุดเลยพี่น้อง หน่อละสิบบาท ตอนนี้ก็ประมาณสิบห้า ยี่สิบมั้ง ไม่แน่ใจ อยู่ที่ว่าเราตกลง ตกลงอ่ะ แต่ราคาก็ ไม่เท่าไหร่ ปลูกป่าเขาต้องเริ่มเริ่มจากกล้วยส่วนใหญ่ทฤษฎีอ่าทฤษฎีกล้วยกล้วยพี่น้องเคยได้ยินปะ ปลูกป่า ทฤษฎีกล้วยกล้วย เมื่อต้นไม้โตกล้วยมันก็จะหายไปเองพี่น้อง มันโดนคุมไงถ้ากล้วยโดนคุมแล้วก็หายไปเอง นี่ต้นมะฮอกกานี มะฮอกกานีนี่ก็น่าแล้วนะพี่น้อง สามปีสี่ปีห้าปีแล้วมั้งนะห้าปีแล้วพร้อมกับพวกต้นสักต้นอะไร นี่ลำต้นยังนิดเดียวเลย ใกล้หนามไม่ชอบหรอมั้ง มะฮอกกานีไม่ชอบใกล้หนามหรอมั้ง เพราะว่ามันอยู่บนเข้าหุบเข้า มะฮอกกานี หนามไม่คั่งเลยเพราะว่ามันเป็นที่เข้าไง เนี่ยพี่น้องที่ผมขยายพันธุ์ ก็ไผ่ก็ไผ่ว่านนะ เดี๋ยวไปดูนอกกัน นอกนี่ก็ออกประจำฤดูฝนนี่ออกง่ายเลยพี่น้องนี่ ลำดูลำพี่น้องดูลำใหญ่เนี่ย ดูมือผมพี่น้องนี่ ไผ่ว่านลำลำแข้งใช้ได้นะ ผมกำลังจะ <laughs> หาวิธีดึงอันนี้ออกให้เอามาทำไม้สร้อยมะพร้าว อยากกินมะพร้าว เฮ้ ไผ่ว่าน นอกกินได้ลำใช้ได้ ใบไผ่ก็ทำน้ำป่าได้จริงมั้ยเอ้ย ผมก็ยังไม่เคยศึกษา นี่น้ำปลาที่เขาตาหน่อไม้ทำจากไผ่แล้ว ซึ่งเป็นน้ำปลาตาหน่อไม้ได้ ขยายพันธุ์พี่น้อง เราก็ จะได้ มีต้นแม่พันธุ์ห้าทำสร้างต้นแม่พันธุ์ให้ได้แล้วก็ขยายพันธุ์ขายได้ สร้างรายได้ ไม่รวยแต่ก็ยังพอมีประทังชีวิตเนาะ นี่ต้นสักเพิ่งยังมาลงเพิ่งจะลงยังไม่ถึงสองสามเดือนเลย พี่น้องได้ข้ามคลองไส้ใกล้ไป นี่สะพานก็คือต้นสะเดาล้ม ต้นสะเดาล้มแต่ไม่ตายนะนี่ดูดิ มันถึงได้ ไม้ขุดหลอมถึงได้ส่งทางบรูไนซาอุได้ได้เข้าชอบนิยมไงเพราะมันอึด <coughs> สร้างโลกที่คิดเลยอย่างรวดเร็ว ประดูพี่น้อง อันนี้ประดูปลูกพร้อมกับทักต้นเมื่อกี้นะ แต่ก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ต้นสักนี้ก็จะโตดีนะดูดิ พร้อมกันเลยนะพร้อมประดูนู่นอีกต้นโผล่มาให้เห็นหมดแล้ว แต่ว่าประดูนี่บางต้นก็ตาย นี่สักโผล่ นี่ของไส้ไก่ ผมไม่ได้ทำธนาคารน้ำใต้ดินเพราะของไส้ไก่นี่แฉะต้นไม้ก็เริ่ม อ่ามันแฉะนี่ก็ไม่ดีต่อกล้วยอะไรก็ไม่ค่อยชอบมากเท่าไหร่นะน้ำไม่ไล่เวียนพี่น้องไม่มีออกซิเจนกลายเป็นเน่าคล้ายๆน้ำเน่า ปริงเลยนะนี่พวกพวกแซม นี่ฝรั่งพี่น้อง มาห่อได้เลยทุ่ง ทุ่งไม่มี ไม่ค่อยดกด้วยเพราะว่ามันกล้วยไงอยู่รวมกับกล้วยเลย เพิ่งจะได้ มีลูกนี่แหละ ต่อไปมันก็จะ แย่งกับกล้วยแหละ แต่มันต้องสู้ไงมันจะเล้งสู้ยังไม่ค่อยติดลูกหรอกเพราะว่าไม่ได้แท่งไงพี่น้องต้นไม้ต้องได้แท่งไอ้ต้นไม้ที่ว่า มีพ่นมีต้องการพ่นต้องการดอก มันจะต้องการแท่ง นี่พี่น้องฝรั่งกิมจู อันนี้รวดเร็ว เพราะมีอีกพันหนึ่งจะช้ามีอีกพันหนึ่งสี่สิบห้าวันแต่ฝรั่งกิมจูประมาณสามสิบวัน พี่น้อง สามสิบวันได้กิน นี่ ตอนกิ่งง่ายๆฝรั่งเนี่ยออกออกราง่ายราคาถูกพี่น้องกิ่งสามสิบบาทก็มี เฮ้ยเมื่อก่อนนะตอนนี้ผมไม่ได้เคยซื้อเคยขายเลย เฮ้ย พอพอเป็นอาชีพได้แบบว่าเราจะแต่งกิ่งแล้วก็ตอน ตอนทีสัก ต้นละสัก เจ็ดแปดกิ่งสิบกิ่ง มีทั้งลูกมีทั้งกิ่งค่าย ผมเคยค่ายตอนก่อน <laughs> เพราะว่าต้องเอาทุกอย่าง นอกกล้วยตอนกิ่งฝรั่งตอนกิ่งส้มโอ ตรงนี้เป็นป้ายยาข่า เป็นป้ายยาข่าด้วยพี่น้องไม่ได้ฉีดยามันมันก็อยู่ มีแตนด้วย <laughs> ผมโดนแตนต้อยมาซ่องล้อวิ่งจูดไปซ่องล้อไปเท่านี้ มีมะละด้วยพี่น้องนี่มะละเป็นยา สมุนสมุนไพร มีมะละ <laughs> ธรรมชาติเลย โอ้โหพี่น้องเมื่อกี้โดนแตนต้อยจังหวะผิดกล้องพอดี โอ้โห จำผิดร้องอะดิ วิ่งจูดอีกรอบเลยสามรอบเลย โดนไปอีกสองที นี่ต้นพยุงห้าปี เนี่ยพยุงห้าปีพี่น้องดูดิ ห้าปี โอ้ มีรังนกกระจาบมาทำรังแล้วพี่น้อง รังนกกระจาบ ดูดิ รังนกกระจาบ อ่า พยุงนี่ก็ ผมว่าคนปลูกป่าทุกคนนี่ เกือบจะปลูก ปลูกเกือบทุกคนเลยมั้งพยุงเพราะไม้มันมีค่ามีราคาจริงไม้ถ้วยจริงๆพี่น้องสัมผัสนุ่มเนียนจริงๆพยุงนี่ของดี ราชวัง พระราชวัง เก้าอี้ห้องไต้โอ้โหสุดยอด อืมปลาดูก็มาแซมอยู่ตรงกลางนี่โตโตหน่อยพี่น้อง นี่ยังไม่ถึง ต้องเดินเลย พร้อมซัก ไม่ค่อยโตอะไรซักก็จะโตเร็วช่วงแรกพี่น้องปลาดูช้า ปลาดูช้ากว่า แต่ว่าเดี๋ยวมันก็โตพี่น้อง <laughs> อืม สร้างป่าในป่ากล้วยมันจะง่ายหน่อย ชุ่มชื้นเลยไง นี่สะเดาผมก็เตรียมจะตอนกิ้งไงพี่น้องผมควันไว้แล้ว ควันไว้แล้วเตรียมจะตอนกิ้งเดี๋ยวรอให้ไอ้ข้าวๆมันปูดออกมาก่อนเลยข้าวๆครอบเนี่ยมันจะปูดออกมาคล้ายๆรากเลยเป็นปุ่มๆออกมาคล้ายๆรากเลยพี่น้อง แล้วมันจะออกรากเร็ว ฮะสะเดา สุดยอดไม้ ล้อมส่ง ประเทศทางฝั่ง อ่า ซาอุบูไน เอ๊ะ สะเดา นี่ก็ตอนกิ้งสะเดา การขยายพันธุ์นี้ก็คือว่าโอ้โหเป็น เป็นสิ่งที่เราจะสร้างรายได้จากมันก่อนพี่น้อง เราเริ่มนะ ปลูกไปสักพักก็อ่าเลี้ยงต้นให้งามแล้วก็ขยายพันธุ์ ตอนกิ่งเลยเลยเป็นไม้พ่นเป็นอะไรก็ได้ระวัง ของที่เราชอบไง ผมคิดว่านะ ต้องเน้นส่วนตัวผมนะผมชอบ อะไรผมก็จะพยายาม สิ่งนั้นนะมาก เป็นพิเศษ <laughs> แต่ว่าถ้าสิ่งไหนไม่ชอบพี่น้องเราก็จะบางทีเราถึงเวลาเราก็ไม่มีระเบียบวินัยกับมันพอ แต่ถ้าสิ่งไหนที่เราชอบเราจะเหมือนคึกคัก มีระเบียบวินัยกับมัน โอ้ มาดูผมก็มาเพิ่มเติมไว้อีกไง มีนี่แหละ ตอนควันกิ่งไว้แล้วพี่น้องนี่ ผมควันไว้ สามกิ่ง ด้านบนนะแต่งกิ่งไปในตัว มาดู มาดูควัน อ่าจะตอนลักษณะเดียวกับสะเดาอะเอาต้นใหญ่เลยพี่น้อง เฮ้ เดี๋ยวรออีกสัก นิดนึงให้มันเปลือกเปลือกมันออกกายมาเป็นลักษณะรากก่อน นี่ห้าปีพี่น้อง มาดูห้าปี ห้าปี โหนี่ ห้าปี ขยายพันธุ์ตอนกิ่ง <laughs> ยังไม่มีดอกนะมาดู บ้านหนุนพ่อปลูกไว้เก้าปียังไม่มีดอกเลยเก้าปีก็ยังไม่มีดอก นู้นต้นสักนู้นก็ห้าปีพี่น้องดูดูเดี๋ยวพาไปดู เฮ้ต้นสัก ห้าปีอยู่ไกลสระน้ำพี่น้องอยู่ไกลสระน้ำนี่มันเลย โตเร็วมากๆเลย โตเร็วกว่าที่ปลูกไว้บ้านนู้น ยังเห็นได้ชัดเลยบ้านนู้นสี่ปียังไม่มีแววจะเท่านี้เลยอีกปีนึงก็คงไม่เท่านี้นะ แต่ตรงเนี้ย ห้าปีเท่าๆกับ เท่าๆกับปลูกมาเก้าปีเลยลองดูดิ ดูมือดิ ห้าปี โอ้โห ปลูกป่าแล้วจะกินอะไรเมื่อไรจะได้ใช้พี่น้องเนี่ยห้าปีไวต้นสักเนี่ย แล้วก็แยะมาอีกเลยนะ เปลือกแยะนะพี่น้อง เปลือกแยะเปลือกแยะ คือว่าจะขยายอีกเลย จะขยายลำต้นใหญ่ได้ฝนเข้าไปโตดีมากๆเลย นี่ ต้นนี้พวกผมไม่ค่อยได้แต่งกิ่งเลยแต่ระยะห่างอยู่กับต้นนู้นประมาณแปดเมตรนะ สี่เมตรแปดเมตรอะ ระยะห่างนะ <laughs> ก็จะอ้วนโตดี ลำต้นนี้โห สองคืบกว่าระยะประมาณ เกือบสามคืบพี่น้อง รอบเส้นรอบวงสูงประมาณเมตรสามสิบนะเกือบสามคืบ คืบละตีว่าเก้าเก้านิ้วเก้าสามยี่สิบเจ็ด เกือบสามคืบ โอ้ ปลูก ปลูกป่า โตเร็วพี่น้องถ้าเราลองเล่มันยังไม่ได้ลงไงถ้ามันได้ลงแล้วเราจะรู้เลยว่าตรงไหนเหมาะอะไรตรงไหนโตดีไม่ดีเนี่ยยังซักเนี่ยบ้านเนี่ยอยู่ริมหนามเนี่ยโตโตดีกว่าที่ว่า อยู่ อยู่ในไร่ตรงนู้น แต่ตรงนู้นผมปลูกคู่กับดับเบิลเอด้วย ก็เลยดูลักษณะโตไหมตรงนู้น ต้นเนี่ยโตโตก็เข้า ส่วนต้นนู้นก็โดนเครื่องตัดหญ้าไปนั่นสี่ปีบ้านนู้นนะเท่านี้พี่น้องที่แปลงนู้นแต่ในห้าปีโดนเครื่องตัดหญ้าไปห้ามต้นนี้ มีทั้งหมดสี่ต้นพี่น้อง แล้วก็มาแซมประดูระหว่างช่องนะต้นเล็กๆต้นนี้ผมขุดหลอมมานะเนี่ย ไม่ได้ว่าปลูกไม่ได้ว่าปลูกอย่างทุ่งนะขุดหลอมมาเนี่ยเพิ่งจะแตก กิ่งยาว ฤดูฝนนี้แหละ นี่สาดน้ำผมน้ำเกือบเต็มเลยได้ฝนมา ก็หล่อยาแฝกเตา ผมก็ปล่อยยาไว้พี่น้องถ้าเกิดไม่มียานะ น้ำมันจะไล่ หน้าดินมันจะไอ้นี่ไงยาคุมหน้าดิน พี่น้องถ้าอยู่ไกลสายเนี่ยเราควรเลี้ยงหญ้าไว้ด้วย แล้วผมปลูกแฝกไว้แล้วเป็นแถวแต่ไม่รู้ว่า รอดเต็มแถวหรือเปล่า แต่ก็น่าจะรอดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าฤดูนี้มันฤดูที่ว่าปลูกง่ายพี่น้อง เอ คนรักธรรมชาติ สะเดาต้นนี้ก็ตอนกิ่งไว้ มีบุญวัฒนาก็อาจจะได้ไปซาอุหรือว่าดูไบก็เข้าบ้างหาพี่น้อง เราต้อง สร้างห้องเรารอไว้แล้วโอกาสมาถึงเราจะได้ปึ้งปังได้เลยแต่ว่าถ้าเราไม่มีรอโอกาสมาถึงเราขวาไม่ได้แต่อันเนี้ยถ้าผมทำไว้รอนะโอกาสมาปุ๊บเนี่ยผมขวาได้เลย นะตอนกิ่งไว้พี่น้อง ตอนต้นไม่ไม่ได้ตอนกิ่ง ประมาณสองนิ้วกว่า ส่วนตัวนี้ก็ต้นมะขามโมงโตช้าพี่น้อง บ้านผมน่ะโตช้านี่ นี่ปลูกนานแล้วนี่ห้าปีพร้อมประดู่ พร้อมประดู่ ดูดิ แต่มีปลวกอะดิตรงนี้ จอมปลวกก็มาอันนี้ มะขามโมงนี่กิ่งเหนียวมากๆเลยพี่น้อง กิ่งเหนียวกว่าประดู่มันจะหักยักษ์ ฮะ คุณประโยชน์ เนื้อไม้ก็ เนื้อไม้ดี พอประดู่แล้ว นี่พี่น้องน้อยหน้า น้อยหน้าอ่าลูกลูกใหญ่ ปักช่องเออผมถูกป่ะไม่รู้นะปักช่องกล้วยหรือน้อยหน้า นี่ผมก็ตอนกิ่ง เพื่อตอนกิ่งปีที่แล้วมีลูกมาให้กินลูก ที่ตรงนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าไหร่ นี่น้อยหน้ามีลูกเร็วพี่น้องไม่ว่าจะเป็นเสียบยอดหรือตอนกิ่งหรือว่าเพาะเมล็ด ต้นต้นเท่าๆเนี่ยมันจะติดดอกได้แหละ สูงไม่ท่วมหัวก็มีดอกได้ให้ลำต้น อ่า พอจะเลี้ยงลูกสักลูกได้ก็มันก็มีลูกปีที่แล้วมีลูก ลูกเบลอเลยพี่น้อง ลูก โหลูกใหญ่ไปไง ฮือฮาเลย นี่ ปลูกง่าย อืมพี่น้องแก้วมังกร แก้วมังกรก็ง่าย เอาไปปักๆฤดูเนี่ยเป็นง่ายนี่ปลูกกันน้อยหน้าเลยน้อยหน้าก็โอ้โหนี่ใกล้แหละพี่น้อง ใกล้จะได้เด็ดไปบ่มอ่ะอีกไม่กี่วันหรอก มันจะตามันจะห่างเป็นที่แบบแต่นุ่นมะพร้าวพี่น้องสูงมากเลยมะพร้าวน้ำหอม โอ้ย กำลังดกเลยเพราะผมว่าจะเอาไม้ไผ่ไปซ่อนอยู่ เฮ้ พี่น้องปลูกกินของกินที่เรา ชอบแล้วก็ที่ ที่คนรอบข้างชอบพี่น้องเนาะ ปลูกให้หลากหลายเข้าไว้ เราจะได้มีตัวเลือกไง นี่ทุเรียนไม่รู้จะรอดหรือเปล่าพี่น้อง นี่ ทุเรียน มีซักเป็นตัวคุมด้านบนนี่ ต้นซักเป็นตัวคุมด้านบน ผมดึงโค้งลงมา ต้นนี้ก็ต้นนี้ เอามา เป็นหลังคาให้ทุเรียน ปล่อยความชุ่มชื้นให้ทุเรียนโอ้โหใบนี้เพิ่งยังงามในใบเดียวเอง เพิ่งยังงามเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปลูกมาเลยนี่ ปกติออกมาก็ใบไม้ใบไม้พี่น้อง นี่เริ่มมาแล้วใบเริ่มเกลี้ยงแล้วพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะรอดแรงนี้เปล่า แต่ก็เราต้องลองพี่น้องข้องข้องแพงทุเรียนนี่แนะนำเลยเราต้องลองถ้าเราทำสำเร็จนะในพื้นที่ที่เขาปลูกกันไม่ได้นะโอ้เราจะ เอาเทมากนะ โอเคครับพี่น้อง ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิต แบบไม่เบียดเบียนใครพี่น้องฝ่าฟันอุปสรรคไปได้อย่าง สวยงาม โอเคครับ